ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีตั้งค่ารหัสผ่าน master ค่ะ รุ่น Inspire N ยี่สิบห้า นะคะ รหัสผ่าน master นะคะ ตั้งไว้เพื่อใช้เป็นโหมดตั้งค่านะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ กดไปที่ปุ่มหลังเครื่องตรงนี้ค่ะ มันจะมีเสียงหนึ่งปิ๊บใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเรากดเลขศูนย์แล้วก็สี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยค่ะ อันนี้จะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หลังจากนั้นกดดอกจันค่ะ เพื่อบันทึกข้อมูลค่ะ หลังจากบันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะคะ จะมาลองกดให้ดูค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตั้งรหัสผ่านของ User ค่ะ ค่ะ วิธีนะคะก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ กดที่ปุ่มหลังเครื่องค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะตั้งค่ารหัสผ่านที่เราต้องการค่ะ สามารถตั้งได้ สามถึงสิบเก้า หลักค่ะ อันนี้จะตั้งเป็น หนึ่งถึงหก นะคะ หลังจากนั้นกดดอกจันค่ะ บันทึกข้อมูลค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะจะมาทดสอบให้ดูค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนเพิ่ม Keycard แล้วก็ลบ Keycard ค่ะ เริ่มกันที่เพิ่ม Keycard ก่อนนะคะ เราจะมาเพิ่ม Mobile Card ตัวนี้ให้ดูกันนะคะ ค่ะ วิธีเพิ่มง่ายๆค่ะ มาที่หลังเครื่องนะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะ หนึ่งครั้ง แล้วก็เอา Mobile Card ของเรานะคะ แตะไปรูปการ์ดค่ะ แล้วก็กดดอกจันค่ะ บันทึกข้อมูล อย่างนี้คือบันทึกแล้วนะคะ เราจะมาทดสอบกันค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะมาสอนวิธีลบ Keycard Inspire N ยี่สิบห้า ค่ะ ขั้นตอนนะคะก็กดปุ่มหลังเครื่องตรงนี้นะคะ ตรงขึ้นมาตรงฐาน หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็มาที่หน้าเครื่องนะคะ กดเลขศูนย์สองครั้งค่ะ แล้วก็กดดอกจันนะคะ หนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือลบ Keycard ทั้งหมดแล้วค่ะ เราจะมาทดสอบกันนะคะ ค่ะ เราจะเห็นว่ามันไม่สามารถปลดล็อกได้นะคะ เพราะว่าเราทำการลบ Keycard ออกไปแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการลบข้อมูลทั้งหมดนะคะ ทั้ง Keycard แล้วก็รหัส User ค่ะ ค่ะ วิธีการนะคะก็คือกดที่ปุ่มหลังเครื่องค่ะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็กดเลขศูนย์นะคะ สองครั้ง แล้วก็กดดอกจันค่ะ แค่นี้นะคะก็คือลบข้อมูลทั้งหมดออกไปเรียบร้อยค่ะ เราจะมาทดสอบกันนะคะ นี่ค่ะ เข้าไม่ได้นะคะ ต่อไปลอง Mobile Card ค่ะ ไม่ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ ไม่ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราจะมาทดสอบรหัส User ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือ หนึ่งถึงหก ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือไม่สามารถเข้าได้นะคะ เพราะว่าเราได้ลบข้อมูลออกไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ